รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Welcome to Bangkok ค่ะ ออกแถลงการอวยยศเป็นพระนางพุ่มทอง number one ค่ะ ดอมเชฟวัยรุ่นจะต้อง number one สืบไปค่ะ
โอ๊ย ไม่สาค่ะแม่
หัวใจเป็นยังไง มีเจ้าหลวงแล้วหรือยัง
มีเจ้าหลวงมารับเกือบทุกวัน
ไม่มี
ว้าย
อย่ามาหาแกง นะคะ
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New MG HS PHEV
เสร็จยังคุณอาร์ต
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพอดีเลยอ่ะโอเคเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวนี้เธออยู่คอนโดเธอก็ชาร์จได้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ นี่จะบอกว่า ทำได้ง่ายๆ สะดวกแต่อันเนี้ยใช้แค่ตอนฉุกเฉินนะ
อ้าวแล้วเวลาเธอไปต่างจังหวัดทำไงอะ
สบายมากไปต่างจังหวัดคือเดี๋ยวนี้เขามีสถานีชาร์จเยอะมากคุณโอไม่ต้องห่วงเลยหมดห่วง
อ๋อเหรอ
เยอะมากเดี๋ยวนี้
เออเยอะมาก
เธอนี่มันทันสมัยแบบได้ใจเยาว
จริง
เยาวรุ่น
รุ่น
<laughs> อย่ามารุ่น
เยาวรุ่นน่ะ
ใช่โอ้ยคุณนี่สมัยใหม่นะ
เยาวรุ่นเหมือนเยาวชนหรือวัยรุ่นอ้าวเหรอโอเค
เอาไปขึ้นรถก่อนเร็วๆไป เดี๋ยวไปคุยกันบนรถ
ครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตู
ฮะ
นี่ในช่วงเนี้ยเธอได้ยินคำว่าเมืองทิพย์เมืองทิพย์บ้างไหม
โอ้โหยเนี่ยฉันงงมากเลยเอาจริงๆนะฉันเพิ่งแบบรู้ว่าแบบโอ้โหเขาโด่งดังมากเลยอ่ะเป็นยังไงอะเธอรู้จักเขาเธอได้
เขาโด่งดังขนาดนี้นะ
เธอ
สัมภาษณ์เขายังคุณมด
พารากอนแตกสถานี
เล่าให้ฟัง
หัวลำโพงแตก
หัวลำโพงแตกซึ่งเขาดังมาจากอะไรรู้ป่ะ
อ่ะ
คลิปหนีบผมคือทุกวันเนี่ยนางอยู่ที่ปัตตานีเธอนางก็จะไปหนีบผมที่ร้านทุกวันทุกวันแล้วนางก็จะทะเลาะกับคนหนีบผม
อ่ะ
อืม
จนกลายเป็นคนชอบ
อืม
มี FC ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยล่ะ
คือคนชอบดูเขาทะเลาะกันใช่ไหม
อ้าว
ถูก วันนี้เราไปดูซิเมืองทิพย์เมืองทิพย์เป็นยังไงกัน
เออฉันอยากเห็นเขามากเลยอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวจะให้นางอวยยศให้หน่อยเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วเมือง
ไม่
เมืองทิพย์เหรอเธอ
ทิพย์เนี่ย
เราไม่ได้ไปเมืองทิพย์นะจ๊ะเราไปที่โรงแรม
หัวช้าง
หัว
หัวช้างเฮอริเทจสวยมากเขาบอกเป็นโรงแรมที่แบบว่าอาหารอร่อยสุดๆนะ
เฮอริเทจ เนาะ
แล้วมีการดีไซน์ที่สวยงามจริงๆ
เออนี่ไงถึงแล้ว
เออนี่ไงเลี้ยวซ้ายถึงเลย
ตอนนี้นะฮะเรียกได้ว่าพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยทำงานหนักออกรายการประหนึ่งซุปเปอร์สตาร์ตีท้ายครัวของเราก็เลยจัดเตรียมโรงแรมหรู
ฮะ อ่า
ซึ่งเนรมิตให้เป็นเมืองทิพย์คุณให้สมกับฐานะของพระมหาเทวีเจ้า
ใช่ค่ะ
เออ
เท่านั้นยังไม่พอนี่เขาจะมีเจ้าหลวง
มาเจ้าหลวง
เจ้า
อ๋อเจ้า
เธอ
หลวง
หลวงแห่งเมืองทิพย์
เจ้าหลวงมาเมื่อคืน
อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่
อุ้ยตายแล้วอยากจะเห็นเจ้าหลวงแห่งเมืองทิพย์
มีเจ้าหลวงมานอนด้วย
อ๋อเหรอเป็นใครไปดูดีกว่าอยากรู้
ไปเราขึ้นไปดูเลยไป
พระมหาเทวีเจ้า
โอ
สวัส้ดีค่
สวัสดี
ไหว้
ะ
ครับ
สา
เป็นประเพณีของเมืองทิพย์ที่สืบต่อกันมาก็คือการไหว้สาค่ะ
แต่เนี่ยแหละคือคู่หูคู่ฮาของนาง ก็คือปกติแล้ว
อันนี้เป็น คนปล่อยคลิปใช่ไหม
จริงๆแล้วพระมหาเทวีเจ้าทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นพยาบาลหรือเปล่าเป็น
ไม่
อะไรคะ
เป็นคนพับผ้าอยู่ศูนย์ผ้าเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลยะลาเราจะมีศูนย์ผ้าของเราหนึ่งในนั้นก็คือ
อื ม
แม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าเคย
เป็นคนพับผ้
เป็นคนพับ
ไปทำตรงนั้นใช
า
ผ้านึกออกมา
่
อ่าอ่า
ชุดคนไข้
ใช่ชุดคนไข้
ผ้าปูที่นอน
อ๋อ
ผ้าปูที่นอนตลอดจนถึงผ้าเปื้อนผ้าไอ้นั้นอ่ะ
ค่ะ
เออ
นี่ส่วนหล่อนล่ะทำอะไรแม่ทิพย์
เปิดร้านทำผมค่ะ
เปิดร้านทำผม
นางเปิดร้านทำผมจริงๆแล้วตัวเองไปทำงานอยู่ที่ผับป่าตองอยู่ดีๆที่กลับมาเปิดร้านทำผมเพราะอะไร
ยิ้มเยิ้มสวยเชียว อ่า
ก็เบื่อเนาะก็เลย
เบื่อ
กลับมาเปิดร้านทำผมเพราะว่าเมื่อก่อนตอนสมัยวัยรุ่นแบบ15-16ก็เคยแบบทำเสริมสวยค่ะ
ก็เลยมาเปิด
ก็เลยมาเจอกัน
เอางี้เมานิดหนึ่งเมื่อคืนอะได้ข่าวมาว่ามีเจ้าหลวงมาเหรอ
ปฏิบัติธรรมดีเหรอคะ
มีค่ะ มีเจ้าหลวงมาแล้วก็มาเปิดโรงแรมให้นอนแล้วก็
ใช่
เปิดห้องให้นอนเพราะฉะนั้น
ใครอะอยากเห็นเจ้าหลวง
ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะคะมาแต่งหน้าห้องเจ้าทิพย์แล้วเดี๋ยวจะพาไปที่นอนของพระมหาเทวีเจ้าค่ะเชิญค่ะ
อ่าอ่าไปไปเชิญครับ
หลับสบาย
อันนี้ห้อง
เชิญ
ไหมคะเมื่อ
เจ้าทิพย์เหรอ
โอ้พระเจ้าทิพย์
คืนเจ้าทีม
ห้องนี้ที่ห้องเจ้าทิพย์นี่
เจ้าทิพย์น้องพี่อย่างนี้เหรอ
โอ๊ ยตายละ
อ๋อนี่เหรอนอนนี่เหรอ
ใช่
โอ้ยตายแล้ว
นะคะดูสิคะห้องฉันเธอดูสิ
รู้
สวย
แล้วก็เดี๋ยวฉันจะ
แล้วเธอนอนแช่อ่างน้ำด้วยเหรอ
พาเธอไปดูตรงนี้ค่ะนี่ค่ะที่แช่อ่างของฉันที่แช่ตัวของฉัน
โอ้โห
เจ้าหลวงมาส่งถึงอ่างค่ะ
แล้วได้ลงอ่างไหม
number one
ได้ลงสิคะแต่ว่าฉันลงคนเดียวเจ้าหลวงเขาอายค่ะให้รอข้างนอกนะคะรวดมากอลังมาก
สรุปก็คือ
number one มาก
เจ้าหลวงได้กลับบ้านไหม
ได้กลับสิคะแต่ว่าได้กลับหลังจากเสร็จพิธีรีตองไปแล้วค่ะ
เสร็จพิธีรีตองหล่อมาก
คุณค่ะคุณอยากรู้ใช่ไหมคะนี่ค่ะเชิญเลยค่ะ
อยากรู้
เชิญ
เรา
พอดี
เลยค่ะ
มี
เรามีคลิป
ใช
คลิป
่
สวัสดีครับ ผมตุ้ย เกียรติกมลครับผมค่ำคืนนี้ผมมีภารกิจสำคัญครับ ที่จะต้อนรับพระมหาเทวีเจ้า เพราะวันนี้นะผมจะมาขอสมัครเป็นเจ้าหลวงเมืองทิพย์คอยดูแลคุณแม่หญิงลีครับผมพนักงานโรงแรมบอกว่าคุณแม่มาถึงแล้ว
ได้ค่ะ
อยู่ข้างหน้าครับรอต้อนรับเลยครับ คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่
สวัสดีค่ะไหว้สาจากมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ค่ะ
นี่ตัวจริงเสียงจริง
โอเค
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมวันนี้
มันก็เหนื่อยไหมมันก็มีบ้างแต่ว่าเราทำงานเนาะทุกอย่างมันจะได้ราบรื่นมันไม่ราบรื่นหรอกลูกแต่ว่าเราต้องมีกำลังใจแล้วก็มีแรงผลักดันที่ดีก็คือตั้งใจทำงานแล้วก็ประสิทธิภาพผลงานมันจะออกมาปังค่ะ
นี่ถือเป็นโอกาสดีคุณแม่บอกเหนื่อยใช่ไหมสรุปให้ผม สมัครเป็นเจ้าหลวงเมืองทิพย์ได้ใช่ไหม
เจ้าหลวงได้ค่ะ
อ่ะถ้าคุณแม่ยอมให้ผมสมัครงั้นวันนี้ผมจะดูแลคุณแม่หญิงลีเป็นอย่างดีดูแลพี่ทิพย์ด้วยนะฮะรับรองสะดวกสบายอาหารอร่อยเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยห้องหับอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมเชิญคุณแม่กับพี่ทิพย์ไปดีกว่านะฮะไปครับผมไป
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับไปครับคุณแม่ครับถึงแล้วครับผม ผมพาไปดูห้องนอนก่อนดีกว่า
โอเค
นี่คุณแม่เชิญนี้เอะอะต้อนเข้าห้องนอนก่อนเลยเพราะไม่เคยพาผู้หญิงที่ไหนเข้าโรงแรมนะวันนี้
โอ้ย
นี่เชิญครับ
ว้าวสักขนาดนี้โอ้ยบรรยากาศได้มากค่ะ
นะฮะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆที่ว่ามาเจอห้องนอนที่สวยแบบนี้ค่ะประทับใจยิ่งโอ้
นะฮะมีทั้งเตียงนอนนะฮะมีที่นั่งเล่นเอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจหลังจากอาบน้ำทานข้าวเสร็จนะฮะ
ใช่ โอเค โอเค โอเค
ยังไม่หมดอันนี้ผมเตรียมไว้พิเศษสำหรับคุณแม่และพี่ทิพย์ครับเชิญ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 
เหรอ เลย
นี่
โอ้ย อะไรมันจะขนาดนี้โอ้ยมีความทันสมัยมีดอกไม้
โรยไว้คุณแม่จะได้หอมทั้งตัว
โอ้ย มัน โอเคมันเลิศมากค่ะมันปังมากน้ำบ้วนจริงๆค่ะ
คุณแม่หิวหรือยังครับ
อยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวไปทานอาหารอร่อยๆผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วไปครับเชิญครับ
โอเค ได้ค่ะโอ้ยของดีๆประทับใจยิ่งค่ะเพราะว่าโอ้ยไม่เคยเจอสำรับอาหารที่มันหรูหราอลังแบบนี้จริงๆ
คุณแม่อิ่มเป็นที่เรียบร้อยฮะวันนี้ ส่งคุณแม่ทุกอย่างไม่ว่าจะกินข้าวนะฮะอาบน้ำนะฮะได้เวลาอาบน้ำแล้วครับไม่รู้คุณแม่เขาเตรียมชุดพร้อมหรือยังอุ้ยโอ้โห
พร้อมแล้วค่ะ
ไวมากคุณแม่ไวมาก
ไวสิคะสาวเมืองทิพย์เราอ่ะจะต้องไวค่ะเรื่องเกี่ยวกับการแต่งองค์ทรงเครื่องการชำระร่างกายต้อง number one ค่ะ
นี่น้ำหอมต้องสะอาดเอาไว้ก่อนนะครับผมอ่ะงั้นเราจะไม่กวนคุณแม่ให้คุณแม่อาบน้ำเลยดีกว่านะครับผมอ่ะคุณแม่เชิญครับคุณแม่
ใช่
นะฮะน้ำเย็นไหมน้ำเย็นไหม
น้ำเย็นมากค่ะจะมาอาบน้ำกับฉันไหมคะคุณ
ผมส่งแค่นี้ดีกว่าแม่เชิญครับแม่เชิญครับเชิญครับเดี๋ยวผมลองนอกนะฮะแม่ วันนี้ exclusive สุดๆจะขอค้นกระเป๋าคุณแม่หน่อยมีอะไรบ้าง
โอเคค่ะ
ยืนยันว่ากระเป๋าคุณแม่นะนี่พระมหาเทวีเจ้าพับให้
ยืนยัน โอ้ยตายแล้ว
อันนี้อะไรนี่อะไร
น้ำหอมค่ะ
น้ำหอมหอมไหมเดี๋ยวผม
อ่า เออ
เช็คให้ดูนะว่าหอมไหม
อืม
อันไม่ธรรมดานะพระมหาเทวีเจ้า
เออ โอ้ยตาย
หอมนะหอมอยู่นะ
โอเค
เดี๋ยวคุณแม่
อ้าตายแล้ว หาทำเนาะ
<laughs> เดี๋ยวแล้วนี่เมื่อกี้อ่ะผมทักปุ๊บแล้วแม่จำไม่ได้ด้วยว่าของตัวเอง
จำไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนที่ว่าขี้หลงขี้ลืม
ไม่ใช่เราเป็นผู้หญิงเราไม่พกหรอกที่กงนงโกนหนวดเราไม่พก
เออ เออไม่พก
เนาะ
แต่ว่ามันติดมาแล้ว
เอาไปแบบพอหอมปากหอมคอนะเราปิดไว้
โอเค
เรารบกวนเวลาพักผ่อนของคุณแม่หญิงลีมาพอสมควรแล้วพรุ่งนี้เราจัดหนักจัดเต็มให้พี่ๆพิธีกรตีท้ายครัว
โอเค โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมพาปิดไฟนะจ๊ะไปครับเชิญครับคุณแม่ครับ
ไปค่ะ
ค่ะปิดไฟส่งเข้านอน
นี่
โอ้ย
อ่ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมขอลาคุณผู้ชมคุณแม่นอนเลยนะครับผม
โอเคค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับงั้นครับคืนนี้ผมขอลาก่อนแล้วกันนะครับส่งคุณแม่นอนแค่นี้ แม่
ตุ้ยมานี่
แม่ยา
นี่ เจ้าหลงเมืองทิพย์ไม่ใช่เหรอ
แม่
มานี่ค่ะ
โอ้ย ไปคืนนี้เลยเหรอโอ้ยร้ายอ่ะพระมหา
มานี่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห ฟินไหมคะ
ก็โอเคค่ะ
โอเคไหมฮะ
นาง happy เนาะ
happy มากน่ารักมาก
ชีวิตเปลี่ยนไปไงบ้างอู้มากรุงเทพนี่นางเพิ่งมากรุงเทพครั้งที่เท่าไหร่ของ
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกแล้วอยู่นานหรือยังคะ
ก็คืออยู่มาตลอดเลยค่ะ
แล้วทำงานทุกวันไหมฮะ
ก็มีมาทุกวันเลยค่ะ
เป็นยังไงเข้ามาเห็นตึกราบ้านนี่คือใจกลางกรุงเทพเป็นยังไง
มันมีความปลื้มปิติแล้วมีความตื้นตันมากว่าชีวิตเราจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแล้วก็มาเจอสิ่งที่ว่าหรูหราแบบนี้ไม่เคยเจอในชีวิตไงคะ
แต่ว่าตอนนี้คือกระแสโด่งดังมากคิดไหมว่าคนดูเนี่ยแฟนคลับเนี่ยที่เขาชอบเนี่ยเขาชอบอะไรในตัวเรา
ก็คือเขาชอบการเป็นเรียวของตัวเรามากกว่านะการเป็นตัวตนที่ของเราที่ไม่ได้ปรุงแต่งมาก็คืออยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นคลิปเก่าๆก็ย้อนกลับไปดูได้แล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือเรายังไงก็อย่างนั้นไว้สากันเหมือนเดิมเจอกันตรงไหนก็คือทำความเคารพกันเหมือนเดิม
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้ชีวิตมันเปลี่ยนไปมันต่างไปเยอะมากเลย
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายเพียงแต่ว่าทำวันนี้ดีที่สุดเรามาถึงจุดนี้ได้เราก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ
เห็นว่าตอนนี้มีงานรีวิวอะไรเข้ามาเยอะมากเลย
ครีมบำรุงอะไรแบบนี้มันก็มีมาในการรีวิวแต่ว่านะหน้าตาของเราเนาะมันก็มีสิวมีฝ้ามีจุดด่างดำมาหมดเพราะว่าเมื่อก่อนที่อยู่เมืองทิพย์หรือว่าปัตตานีของเราอ่ะขี่รถบิดกลางดงกลางแดดโอ้ยหน้าเหี่ยวหน้ากรานจุดกระจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยมาเต็มค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆคือตอนอยู่เมืองทิพย์ไม่เคยรู้จักการใช้ครีม
ใช่ไม่รู้
แค่ล้างน้ำเปล่าก็พอแล้ว
ก็คืออาบน้ำให้เสร็จทำความสะอาดร่างกายให้เสร็จแต่ไม่รู้จักการบำรุงผิว
เพราะว่าเงินมันไม่พอที่จะไปซื้อครีมหรอก
แต่ว่าถูกแล้วเพราะอะไรป่ะเราไม่ได้ขายขำอย่างเดียวแล้วทุกวันนี้ขายสวยด้วยเพราะว่าทำงานรีวิวสินค้า
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเจาะชีวิตนางกันว่าชีวิตพระมหาเทวีเจ้าที่โด่งดังสุดๆวินาทีนี้
ใช่
นี่วินาทีนี้จริงๆแล้วชีวิตเขาเป็นใครอะไรยังไงและอะไรจนถึงทำให้เขาเข้ามาในกรุงเทพ อ่ะเดี๋ยวกลับมาฮะ
ไม่สาค่ะแม่
เจ้าหลวงมารับเกือบทุกวัน
อย่ามาหาแกง
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ